สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ก็ Subscriber นะครับ ก็ downline นะครับ ผู้ใช้สินค้านะครับ แล้วก็ผู้ที่หลงเข้ามากดโดนคลิปของผมทุกคนนะครับ
เพื่อนๆคนที่รู้จัก
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่
คนที่รักทุกคน
Weekly All Around นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านนะครับ ในคลิปแรกของเราตอนนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้ปลายปีทั้งหลายนะฮะ
ฉลอง a lot of งานฉลองทุกอย่าง
หวังว่าทุกคนจะได้กินของที่ตัวเองอยากกินเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าการลดน้ำหนักนะครับ การเข้าคอร์สก็กำลังรอทุกคนอยู่นะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปสู่เป้าหมายแล้วก็รูปร่างที่ตัวเองต้องการนะครับผม
ก็ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่เข้ามาลดน้ำหนักใหม่ๆคนที่อยากจะมาดูแลสุขภาพในปีนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นปีที่ทุกคนลดน้ำหนักได้สำเร็จแล้วก็ได้หุ่นดีๆกลับคืนไปกันทุกคนนะคะ
หลังจากเราหายดำกับทริปฮาวายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมากับอาทิตย์แรกของเดือนนะครับ กับ PV All Around นะครับ เราจะมาดูกันว่าในเดือนนี้เนี่ยมีอะไรที่จะทำให้ PV ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้บ้างนะครับ ก็ อย่ามัวฟังอีลาค่าอีลมนะครับ มาเข้า ในสไลด์กันเลยนะ เพราะมีเรื่องต้องเล่ามากมายก่ายกองจริงๆนะครับ เรื่องแรกนะครับ มาพร้อมกับข่าวร้ายกันเลยนะ คนธัญรัตน์นะครับเพราะว่าเมื่อ วันที่ 3 มกราคมเนี่ยนะครับ เรามีการขายบัตร National Convention Center National Convention เนาะ
ฉันไม่ได้หยุดค่ะคุณไปซื้อไหมคะคุณไปซื้อได้ไหมคะ
ก็ พอดีอ่ะตอนวันนั้นน่ะผมมีของด่วนที่จะต้องซื้อให้ลูกค้าพอดีครับ ผมก็เลยไปที่ช็อปตั้งแต่ 10:30 นนะครับ ก็เลยได้ไปซื้อที่หน้าช็อป นะครับ ก็แน่นอนว่า หลังจากที่เราห่างหายกับโควิดไปหลายปีเนาะเราก็กลับมาสู่งาน Expo แล้วก็งาน Convention นะครับ
ไม่ทราบว่าเหลือเผื่อ downline sideline อะไรบ้างไหมคะ
ไม่ครับได้มันแค่2ใบนะครับ คือ
<laughs>
รอบแพลตินัมเนี่ยนะครับ ขายวันที่3วันแรกเนี่ยนะครับ ขนาดจำกัดสูงสุดซื้อได้รหัสละ2ใบนะ มันยังหมด
ไม่พอนะคะ
ผมรู้สึกว่ามันจะหมดภายในสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็หมดแล้วนะครับ
คิดดูแล้วกันนะคะจะไปงานนี้คุณต้องมีการแย่งชิงต้องแบบมี skill ในการซื้อขนาดไหน
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่4ถึง30ซึ่งเป็นรอบธรรมดาเนี่ยก็คือไม่มีให้ซื้อแล้วนะครับ ก็คือล็อกเกอร์ไป
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทัน
ที่สำคัญคือ รอบนี้เนี่ยไม่มีการถ่ายทอดด้วยนะครับ
โอ
ใครที่เขาเรียกอะไร
้ พลาดเลยนะ
ใครที่ไปงาน Expo แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่มีบัตร National Convention เนี่ยก็กลับบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ให้เข้านะ แล้วก็ผมคิดว่ายากนักที่จะขายบัตรหน้างานนะครับ ก็ แต่ก็ไม่เป็นไร
เหมือนทุกคนเขาแบบมันอัดอั้นมานานหลายปีแล้วไงคือไม่มีจัดงานอ่ะ ช่วงโควิดอะเนาะก็ประมาณว่าโอ้โหอยากไปมากเลยงานนี้จะต้องไปให้ได้ <laughs> จองตั๋ว ซื้อบัตรให้ทันอะไรเงี้ย
ก็250 บาทนะครับ กับเกสจากเป็นมงกุฎทูตสองผู้สถาปนาเนาะจากมาเลเซียนะครับคือ
แต่ถ้าไม่ได้ไปงานตอน เย็นน่ะเราก็มีแบบงานที่ตอนเช้าเนาะ
เนี่ย
ให้
เพราะว่างาน Expo ปีนี้เนี่ยก็คือสินค้าใหม่เยอะนะครับ
ปลอบใจ
อย่าง Artistry อย่างเงี้ยก็จะมีทิชชู่เปียกของ Artistry เนาะ
โอ้อันนี้ใช้ประจำค่ะ
ผม คาดหวังมากเลยนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ทิชชู่เปียกค่อนข้างจะบ่อยเนาะ
ขาดไม่ได้ มนุษย์แม่และมนุษย์พ่อ
ถ้ามันจะมีทิชชู่เปียกสักยี่ห้อหนึ่งที่เราใช้แล้วเนี่ยสามารถเป็นธุรกิจได้ด้วยนะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ดีมาก อยากซื้อของเราเองเราไม่อยากไปซื้อของคนอื่นนะคะก็ รอติดตาม สินค้าใหม่ๆแล้วก็สีสันแพ็กเกจดูแบบวัยรุ่นมากเลยเนาะ
ก็อยากรู้คุณสมบัติใหม่ๆด้วยว่ามีอะไรที่พัฒนาไปบ้าง
เริ่มจำหน่าย 18 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับแพ็กเกจใหม่ๆสินค้าใหม่ๆ Happy Skin
ครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ไปงาน Expo เนี่ยคือชะล่าใจไปเนี่ย
โอ
คุณก็จะรู้ข่าวช้ากว่าคนอื่นเนี่ยเดือนหนึ่ง
้ ดูซิเขาบอกว่า
เดือนกว่าเลย
ผิวจะต้องมีความสุข <laughs>
Happy Skin เดี๋ยวลองดูก่อนนะปกติ
ใช้แล้วผิวมีความสุข
Amway เนี่ยเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นบริษัทที่ตั้งชื่อเนี่ยค่อนข้างจะทื่อนิดหนึ่งนะทื่อตรงไปตรงมา
อืม
ถ้าเขาใช้คำว่า happy เนี่ยแปลว่ามันจะต้องมีอะไรที่ทำให้มันเกิดความ happy ได้จริงๆนะครับ
อื ม
เดี๋ยวเราลองไปดูในงาน Expo นะ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะแบบมาเล่าให้ฟังกันเป็นทางลัดอีกสักทีหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น Shop Chic Pay Shield นะครับ อันนี้ผมขอเล่าเป็นปู background ย้อนหลังนิดนึงครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยสินค้า Amway เนี่ยนะครับ ปกติแล้วมันจะผ่อนไม่ได้ถ้าไม่อยู่ในโปรนะครับ แต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีบัตร Amway Credit Card ซึ่งคุณต้องไปยื่นเอกสาร
ของกสิกรนะ
ว่าเป็นนักธุรกิจ Amway เนาะ
โคกับกสิกร
ใช่ครับ แล้วก็ไปทำเป็นบัตร Amway กสิกรเนี่ยออกมาต่างหากนะครับ แล้วก็บัตรนี้นะถ้าซื้อสินค้า Amway อะไรก็ได้ 5,000 บาทขึ้นไปเนี่ยมันจะสามารถผ่อน 0% ได้ 3 เดือน โดยไม่ต้องรอโปร แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องซื้ออะไรด้วยนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย Amway ก็มีการขยายศักยภาพของโปรโมชั่นผ่อนเนี่ยนะให้มันไปสู่บัตรอื่นๆเนี่ยอีกหลายตัวเลยนะครับ ก็คือสรุปอยู่ในหน้านี้นะฮะก็จะเป็น มีทั้ง KBank ซึ่งก็ตัวเดิมอยู่แล้ว แต่ว่ามีศักยภาพมากขึ้นนะครับ ก็คือออกจากบัตร Amway Credit Card เนี่ยกลายมาเป็นขอแค่เป็นบัตร KBank ก็พอนะครับมี SCB มี Citibank มี TTB KTC กรุงศรี First Choice อะไรพวกนี้นะครับ ซื้อ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับสามารถผ่อน 0% 4 เดือนได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อครบ 30,000 บาทขึ้นไป จะสามารถผ่อน 0% ได้ 6 เดือนเลย นะครับ โดยที่ไม่ได้จำกัดประเภทสินค้าด้วยนะว่า ขอให้เป็นสินค้า Amway ซื้ออะไรก็ได้ผ่อนได้ 0% 6 เดือนหมดเลย
ก็เดือนละ 3-5,000
ครับผม โดยที่ไม่ต้องรอโปรโมชั่น ก็ผมคิดว่ามันก็เป็นการทำให้คนที่ไม่ได้ยื่นขอบัตร Amway Credit Card นะครับ สามารถซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นนะฮะ สำหรับคนที่แบบไม่ต้องการจะเสียดอกเบี้ยให้กับ
ต้องการจ่ายแบบเบาๆไม่ต้องจ่ายแบบก้อนโตมากๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบจ่าย0%อันนี้ได้ก็เป็นทางเลือกอีกอันนึงให้กับลูกค้าให้มีโอกาสได้ใช้สินค้าได้ง่ายขึ้นเนาะแต่โอกาสที่เขาจะตัดสินใจในการซื้อสินค้ามันก็มีมากขึ้นเพราะส่วนใหญ่เขาก็มีบัตรอยู่แล้วอ่ะคนก็มีใช้บัตรเครดิตกันอยู่แล้ว
รูด ใช่ ใช่
อันนี้ก็เหมือน โปรโมชั่นส่งเสริม การขายอีกอันหนึ่งให้คนได้แบบ
ครับผม
ได้ใช้สินค้าดีๆมีคุณภาพนะคะ
นอกจากนั้นก็คือจะทำให้นักธุรกิจเนี่ยมีโอกาสในการที่จะถือเงินสดมากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างเช่นสมมติว่าเรารวบรวมยอดมาได้ก้อนหนึ่ง30,000 บาทอย่างเงี้ยเราก็มาซื้อเข้าบัตรเราแล้วก็สั่งผ่อน 0% สัก6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดือนแรกเนี่ยเราจ่ายแค่ 5,000 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยังถือเงินอีก 20,000 กว่าบาทที่เราจะใช้เอาไปสร้างธุรกิจในมุมอื่นๆได้นะครับผมแล้วก็ บัตรเครดิตแต่ละตัวเนี่ยก็มีโปรโมชั่นแถมเล็กๆน้อยๆอื่นนะครับอย่างบางใบอย่างของ Citibank เนี่ยก็แถมบัตร Starbucks มูลค่า300 บาทอีกด้วยนะครับอะไรทำนองนี้ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ มีการปรับคะแนน PVBV นะครับที่อยู่ในแคตตาล็อก Amway นะครับผมก็คือในแคตตาล็อกเนี่ย ของ XS Ignite Light Powder ที่กำลังจะออกขายเนี่ยนะครับในแคตตาล็อกจะเขียนว่า244 PV นะครับแล้วก็788 บาทแต่ว่าอันเนี้ยเป็นการใส่ราคาลงไปก่อนที่จะมีการปรับราคาขึ้นตอนต้นปีนะครับผม ทาง Amway ก็ขอแก้ PV แล้วก็ราคาให้สูงขึ้นนะครับเป็น325 PV แล้วก็ 1,050 บาทแทนนะครับเป็นราคา Official นะครับ
มีแคลแมกดีพิมโรส
ตัวอื่นเหมือนเดิมครับ
ผักผลไม้รวม
ใช่ตัวอื่นก็มีการปรับ PV ขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าราคาเดิม นะครับผม แล้วก็ ต่อไปเป็นข่าวเรื่องของการเปลี่ยนแพ็กเกจของ
สินค้า
สำลี
สำลีเปลี่ยนแพ็กเกจใหม
แพ็ก่เกจใหม่
ก็ดูดีดูดีกว่าเดิม
อันเนี้ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าจะมาบอกทำไมกับไอ้แค่สำลีเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่
ดูแบบ
ผมต้องบอกนะครับเพราะว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอาจจะไม่ใช่นักธุรกิจเสมอไปอาจจะเป็นสมาชิกที่ใช้สินค้าอยู่ และอาจจะใช้สำลีอยู่ด้วยนะฮะ การที่ผมเอาข่าวนี้มาบอกก็เพื่อว่าในอนาคตถ้าคุณมีการสั่งสำลีใช้อาจจะหลังจากนี้ไปอีกสัก 1-2 เดือนอย่างเงี้ยครับ ขอให้สังเกตด้วยว่าสำลีที่นักธุรกิจเอามาส่งให้เนี่ยมันเป็นแพ็กเกจใหม่หรือแพ็กเกจเก่า ถ้าเป็นแพ็กเกจเก่าคุ้นตาท่านก็หมายความว่าสำลีที่นักธุรกิจเอามาส่งให้เนี่ยเป็นสำลีในสต็อกเก่า นั่นเองนะครับผมนักเขาเรียกอะไรลูกค้าบางคนเนี่ยซีเรียสเรื่องของความใหม่เก่าของสินค้าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องของสินค้าต้องอัปเดตใหม่จากสต็อกตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับอย่าลืมสังเกตแพ็กเกจของตัว สำลีด้วยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผม
แต่ก็ไม่ต่างกันมากหรอกพูดถึงเพราะว่าก็เพิ่งซื้อรอบนี้แล้วก็มาเปลี่ยนมันก็ยังมีอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ดีมากบอกเลยอันนี้รุ่นนี้
ไม่ต่างกันมาก ประมาณ ก็เตือนไว้
แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะคะก็คือปรับสูตรใหม่เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่จาก New Depend AG เป็น AG Plus เพิ่มเข้ามาก็ แน่นอนประสิทธิภาพต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะสำหรับสูตรใหม่นะคะ อืม
ก็หลักใหญ่ใจความก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎหมายการขายปุ๋ยในประเทศไทยเนาะธุรกิจแอมเวย์ก็เพื่อปกป้องนักธุรกิจด้วยนะครับก็คือ เขาจะไม่ฝืนขายสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเขาก็มีการเอาตัว AG เนี่ยกลับไปปรับสูตรใหม่ แล้วก็มาขาย ในสูตรใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับในชื่อของ AG Plus เนาะ ก็ในอนาคตถ้าซื้อ Nutriplant AG นะครับก็อย่าลืมสังเกตด้วยว่ามันมี plus หรือยังเพราะว่าถ้ามันยังไม่มี plus เนี่ยก็อาจจะว่าท่านก็กำลังถือสต็อกเก่าอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ สังเกตกันด้วยนะครับผมเอาละครับแล้วก็มาถึงโจทย์ใหญ่ของวันนี้แล้วนะครับก็หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้เดี๋ยววันที่13มกราคมเนี่ยครับมันจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เข้ามาเริ่มจำหน่ายเนาะก็คือ XS Ignite Light Powder นะครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยจะเรียกแค่ XS Ignite เนาะมันสั้นดีนะครับแล้วก็ คือเนื่องจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีจำหน่ายทั่วไปนะแต่ว่า เนื่องจากเราได้ไปทริปฮาวายมานะครับ เพราะฉะนั้นก็คือทันทีที่เราไปถึง พนักงานแอมเวย์เนาะเขาก็มีการแจกไอตัว XS Ignite นะครับเป็นแพ็กเกจทดลองนะ ให้เราได้มาลองชิมลองใช้กันก่อนเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้แบบทำการตลาดได้ล่วงหน้าก่อนนะก็เป็น
ก็เป็นสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งที่เราได้
ข้อดีของการได้ไปเที่ยวนะฮะ
<laughs>
แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นชุดทดลองนะฮะมันไม่ได้มีเยอะแยะอะไรนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ได้กินไปเยอะแล้วนะครับก็จะเป็นคุณพันธรัตน์คนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาสัมภาษณ์เขากันนะครับว่าหลังจากที่ได้ลองกินไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นผิวสัมผัสหรือว่ากินเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับอยากจะให้พันธรัตน์เป็นคนอธิบายนะครับ
ก็ จริงๆรสชาติมันจะไม่ได้ถึงกับ เปรี้ยวหรือว่าหวานจนเกินไปนะคือมันจะแบบ หวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆคือไม่มากมันกลางๆแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนที่กินอ่ะใส่น้ำเยอะเกินไปก็อาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบ อร่อยเท่าที่ควรแต่คิดว่าคนที่ถ้ากินเนี่ยมันสามารถที่จะเทเข้าปากได้เลยก็คิดว่ามันจะอร่อยกว่าแล้วก็ใส่น้ำให้น้อยหน่อยจะอร่อยมากแล้วก็รู้สึกว่าเอวเนี่ย จะแบบ พุงไม่ค่อยออกแล้วก็แบบเอวจะอยู่กระชับดีมากก็เรียกว่าเป็นการแบบเร่งการ burn ไขมันได้อีกตัวหนึ่งนะคะคือเขาให้กินก่อนกินข้าว
เพราะว่าในเอกสารตรงนี้นะครับเขามีเคลมอยู่4อย่างครับก็มีเรื่องของ ลดไขมันนะครับมีเรื่องของเพิ่มอัตราเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับ
อืม
แล้วก็มี ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
แล้วก็ปรับ่
ใช
ค่า BMI นะครับ
ก็ตอบโจทย์นะ
แล้วก็ลดเอวลดก้น
อืม ก็ คิดว่าผู้หญิงทุกคนนะน่าจะชอบสาวๆทุกคนน่าชอบต้องแบบมาจุดไฟในตัวเองขึ้นมาเลย
ตรงโจทย์สาวๆพอดี ก็ไอทางตัวแอมเวย์เองเนี่ยเขาบอกว่าในเนี้ย1ซองเนี่ยผสมน้ำ50มิลลิลิตรนะครับซึ่ง
อือหือ
50มิลลิลิตรเนี่ยมันเป็นปริมาณที่ไม่ค่อยคุ้นเคยสำหรับคนทั่วไปนะถ้ายังไงก็เทใส่ปากเลยแล้วก็น้ำตามก็ได้
ก็จะง่ายก็จะ
ง่ายกว่าแล้วก็วันที่เริ่มออกขาย
ก็จะอร่อยด้วยอร่อยกว่า
ใช่วันที่เริ่มออกขายเนี่ยก็มีโปรโมชั่นเลยนะครับก็คือมี โปรโมชั่นว่ายังไงนะครับคุณธัญรัตน์
ซื้อ Ignite Light 2กล่องนะคะบวกกับ Green Tea Plus ซึ่ง มันจะเสริมฤทธิ์กันอยู่แล้วเขามาจับคู่เพื่อให้มันแบบไปด้วยกันได้นะคะแล้วก็แถมฟรีไปเลยค่ะแก้ว
เสริมฤทธิ์กัน
XS สวยงามมากเลยสีแบบไฟลุกมากเลยคือสีแบบฮอตมาก
สีแซ่บมาก คนส่วนใหญ่น่าจะเอาสีแดงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาสีอะไรก็เล็งสีแดงไว้ก่อน
ก็มันเข้ากับสี เนี่ยสีแดงพอดี
มันน่าจะหมดก่อนแน่ๆนะครับสีแดงนี้
แล้วก็ ต่อที่สองมีสองต่อนะคะก็คือได้แก้วด้วยแล้วก็ Green Tea Plus ก็ได้ลด 20%ด้วยนะคะก็อย่าลืมไปจับจองกันมีแก้วสามสีคือสีดำสีส้มแล้วก็สีชมพูสวยงามมากเลยนะคะเริ่มจำหน่าย 13 มกราระดับแพลทินัมแล้วก็ 16 มกราทั่วไปนะคะ
ทีนี้ก็อย่างงงนะครับก็คือไอ้ลด 20% เนี่ยคือ Green Tea Plus ขวดที่2นะฮะ Green Tea Plus ขวดแรกซื้อเพื่อเป็นการเริ่มโปรโมชั่นอันนั้นน่ะคือต้องซื้อราคาปกตินะครับผมแต่ว่าถ้าจะซื้อ
ขวดแรกซื้อ
Green Tea Plus เพิ่มอีกขวดหนึ่งโอเคนั่นน่ะขวดนั้นนะครับลด 20%
เพราะว่าถ้าเกิดลดน้ำหนักยังไงก็กินอยู่แล้วอ่ะมันก็คุ้ม
ยังไงก็ต้องกินคู่กันอยู่แล้วนะครับ
มันก็จะคุ้มกว่าซื้อแบบแยกซื้อแยกแล้วก็จ่ายราคาเต็มอันนี้ก็ได้ลดไปอีกนะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือใน1กล่องเนี่ยจะมีซองย่อยอยู่30ซอง
ได้แก้วฟรีด้วย
นะครับผมแล้วก็ Green Tea Plus เนี่ยปกติถ้ากิน
เขาให้กินแค่วันละซอง
ใช่ครับ
ไม่ไอตัวอีกไนท์อ่ะวันละซองมันก็ได้2 เดือน
ใช่แล้วก็ตัว Green Tea Plus เนี่ยในปริมาณปกติก็คือ1 ขวดเนี่ยมี60เม็ด
ก็หนึ่งเดือน อืม
กินวันละ2เม็ดก็ได้1เดือนพอดีนะครับเพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยถ้าจะกินยาวๆมันก็ต้อง2ขวดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นถ้าคุณซื้อในฐานะของสมาชิกเนี่ยจะได้คะแนน
ใช่ก็ได้สองเดือน
A point เพิ่ม2เท่าด้วย
ก็ พอ Green Tea Plus เป็นสองขวดใช่ไหมมันก็หมดพร้อมกันกับ XS
หมดพร้อมกันพอดี
Ignite Life พอดีคือแบบคิดมา
นะครับ ถึงตอนนั้นก็เอวคุณก็หายไป
คิดมาพอดีแล้วคือหมายความว่า60วันนี่คือแบบ
ใช่แล้ว
เอวกระชับแน่นอนนะคะพร้อมสร้างกล้ามเนื้อเลย
ครับผม โปรโมชั่นต่อไปนะครับใครที่พลาดโปรโมชั่นกระเป๋าไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ นิวทริไลท์ก็ไม่ใจร้ายเนาะก็พากระเป๋ากลับมาให้ซื้ออีกทีนะครับ ก็ในเงื่อนไข น่าจะดีกว่าเดิมนะครับเพราะคราวที่แล้วได้กระเป๋าอย่างเดียวไม่ได้แถมวิตามินดีด้วย
คราวที่แล้วซื้อห้า
คราวที่แล้วมันจะมีสองโปร
9,500 แต่ว่าแลกซื้อ ซื้อตั้ง900กว่าบาทเนี่ย
มันจะมีโปรซื้อไม่เยอะและแลกซื้อ แล้วก็มีซื้อเยอะแล้วก็แถมฟรีนะครับ แล้วก็แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีซื้อครบ 9,000 บาทในใบเสร็จเดียวกันนะครับ แล้วก็แลกซื้อ 390 บาท แล้วก็แถมวิตามินบีซอง
วิตามินบีสองซอง
สองซองนะครับซองหนึ่งจะมีอยู่ 20 เม็ด
โอ้โหคุ้มมาก
นะครับผม
ซื้อ9,000แถม4,900แถม5,000อะ
ใช่
ซื้อ 9,000แถม5,000 มีที่ไหน
เพราะว่า กระเป๋าใบนี้เนี่ยมูลค่าการตลาดของมูลค่าทางตลาดของมันเนี่ยมีประมาณ 4,940 บาท
กระเป๋าลายน่ารักมากแล้วก็ล้อดีมากเลยรับรองเลยว่าแข็งแรงจริงเพราะว่าลูกน้ำหนัก20กว่ากิโลนั่งไป
ล้อ smooth มาก ขี่เล่นขี่เล่น
ขี่เล่นได้ล้อคือแบบแข็งแรงจริงค่ะ
ล้อ smooth
อันนี้คือรับประกันเลยคือแบบดีจริง
แล้วก็มีสีลายให้เลือกนะครับ มีลายเป็น Family แล้วก็มีลาย
ลายเฟรนน่ารักน่ารัก
บราวน์แล้วก็มีลายของโคโค่นะครับ
อืม
ก็ ซื้อกันซื้อหากันได้
2 มกรานะคะ
2 มกรานะครับก็คือตอนนี้สามารถซื้อได้แล้ว
เป็นต้นไปถึง 31มกราค่ะอย่าลืมไปจับจองเลือกกระเป๋าสีกระเป๋ากันได้เลยเดี๋ยวสินค้าหมดก่อนนะคะ
ครับ แล้วก็โปรโมชั่นต่อไปนะครับธัญรัตน์จะเป็นคน
โปรโมชั่นสำหรับ
เราไหม
แม่บ้าน เอ๊ะหรือสำหรับพ่อบ้านดีนะ <laughs> หรือสำหรับ
น่าจะเป็นสำหรับพ่อบ้านมากกว่าแม่บ้านเดี๋ยวนี้ก็คือ ห่างไกลจากงานบ้านมากเหลือเกินนะ
หรือสำหรับพ่อบ้านก็ได้แม่บ้านก็ดีนะคะก็ซื้อสินค้าแบบว่า จะได้เฮงๆเนาะรับ
ตรุษจีน
รับตรุษจีนนะคะก็แถมฟรีไปเลยสำหรับปีกระต่ายของเรานะคะแถมซื้อผลิตภัณฑ์โฮมหรือว่าแบบรถยนต์สำหรับรถยนต์ใดๆก็ได้ครบ1,100 บาท
ก็คือ home นะผลิตภัณฑ์สำหรับบ้านซักผ้าถูบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็แถมฟรีไปเลยน้ำยาล้างจานนะคะหนึ่งขวดฟรีนะคะไปเลยเริ่มวันที่13มกราเหมือนกันอย่าลืมไปจับจองกัน นะฮะทุกคน
ก็ตรุษจีนอะเนาะอาหารมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับถ้าพูดถึงตรุษจีนคิดถึงกับห่มู
ใช
ไก่หมูสามชั้นไก่อะไรเงี้ยก็มันอยู่แล้ว
ก็คือมันเป็นสินค้าที่ใช้ในบ้านในครัวเรือนนะทุกคนต้องใช้อยู่แล้วอ่ะก็ ซื้อแล้วมันได้
ก็แถมฟรีก็ดีกว่า
ส่วนลดได้ของแถมอ่ะ
ใช่ไหม
โหใช้ได้นานมากเลยนะน้ำยาล้างจานเนี่ย
โอเคแล้วก็มาดูเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับก็คือแอมเวย์เนี่ย
โอ้อันนี้ดีมากเลย
เล็งเห็นปัญหาของการลองกินบอดี้คีนะครับแอมเวย์ก็เลยไปเอาบอดี้คี4ซอง
เหมือนรู้ใจเราเลยนะเหมือนรู้ใจเราเลย
มารวมเป็นกล่องมินินะครับผม ก็อย่างสำหรับนักธุรกิจหรือว่า นักสมาชิกใหม่ที่อยู่ในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับมันไม่มีแอมเวย์คาเฟ่ให้ได้ลองชิมกันเนาะว่าตัวบอดี้คีแต่ละรสเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะครับแอมเวย์ก็เลยออกตัวนี้มานะครับก็คือ1กล่องเนี่ยมี4รสเลยรสละ1ซองนะครับผม ก็
ลองซื้ออันนี้ไปดูก่อนแล้วชอบรสไหนค่อยมาซื้อกล่องใหญ่
ชิมดูก่อน ถ้าไม่ชอบมันก็จะได้จบไปในซองเดียวนะครับผมแล้วก็ชอบรสไหนก็จะได้มาต่อกล่องใหญ่รส
อือหือ ใช่ใช่
นะครับผม ทีนี้เนี่ย
สี่รสชาติในกล่องเดียว
ถ้าเกิดซื้อราคาปกติ 480 บาทก็คือราคาเท่ากับราคาซื้อกล่องใหญ่นั่นแหละคือหารเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยราคาไม่หนีกันเลยนะครับแต่ว่าสำหรับนักธุรกิจใหม่หรือว่าสมาชิกใหม่เนี่ย ตอนที่ซื้อกล่องแรกนะครับ มันจะลดถ้าเป็นนักธุรกิจจะลด 30% เหลือแค่336 บาท
อืม
ถ้าเป็นสมาชิกจะลด 5% นะครับเหลือ456
456 บาทก็คุ้ม
สมาชิกหลายๆคนจะรู้ว่าโอ้โหส่วนลดมันต่างกันขนาดนี้ล่ะก็ง่ายนิดเดียวก็สมัครเป็นนักธุรกิจนะครับง่ายๆนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นถัดไปนะครับเป็นโปรโมชั่นกลุ่มสุดท้ายสำหรับเดือนนี้ครับก็คือโปรโมชั่นเกี่ยวกับสินค้าไฮเทคนะครับกรองน้ำกรองอากาศแล้วก็กรองอากาศในรถยนต์นะครับผมก็โปรโมชั่นเข้าใจง่ายๆครับก็คือใน ชีตในหน้าที่เห็นเนี่ยนะครับจะมีตารางการผ่อนของบัตรเครดิตนะครับเราจะเห็นว่ามันสามารถผ่อนได้เป็น10บัตรเลยนะครับซึ่งแต่ละบัตรเนี่ย ก็มีอัตราดอกเบี้ยอันนี้ไม่ใช่ผ่อน 0% นะครับเป็นผ่อนแบบมีอัตราดอกเบี้ย
มีดอกเบี้ย
แต่ว่าบัตรแต่ละใบเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่เขาอนุญาตให้ผ่อนเนี่ยในระยะเวลาที่แตกต่างกันไปนะครับ ใครที่กำลังมองเขาเรียกอะไรมองว่าอยากจะซื้อเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศไม่ว่าจะเป็นสกายหรือสกายมินิก็ตามนะครับผมก็สามารถดูบัตรที่ตัวเองมีนะครับแล้วก็ดูอัตราการผ่อนว่า ระยะเวลาการผ่อนเท่านี้เดือนมันโอเคไหมถ้าโอเคก็ สามารถซื้อได้ตั้งแต่1มกราคมไปจนถึง30มิถุนายนเลยก็คือมีเวลาตัดสินใจเนี่ยครึ่งปีเลย
ยาวๆไปเลย ใช่
นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วโปรโมชั่นเรื่องของแผ่นกรองอากาศ
แผ่นกรองอากาศ Atmosphere Mini นะคะก็ซื้อ หนึ่งชิ้นเนาะ
ซื้อเนี่ย ซื้อปุ๊บเนี่ยจะได้ลด 20% ก่อนเลย
ได้ส่วนลดไปเลยใช่เหลือ3,000กว่าบาทจากราคา4,000กว่าเนี่ยโอ้ทันทีเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็
หรือมีผ่อนได้ด้วย0% 6เดือน
เป็น2ต่อเลยแล้วแต่ความอลังการนะครับแล้วแต่เส้นของบัตรของท่านนะครับถ้าบัตรดีก็จะผ่อนได้6เดือน
ใช่ อืม
นะครับถ้าบัตร เส้นบางๆหน่อยเป็นเส้นหมี่อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะผ่อนได้สัก3 เดือนหรือ4เดือนเป็นต้นครับ
0% 6 เดือน เริ่ม13มกราเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็โปรโมชั่นต่อไปเป็นรายการ ส่งเสริมการขายนะครับผมจะเรียกการส่งเสริมการขายแบบนี้เรียกว่าโปรโมชั่นเคลียร์สต็อก
คอกาแฟ
เป็นโปรโมชั่นที่ซื้อซ้ำๆแล้วก็แถมซ้ำๆนะครับก็คือกาแฟผงแบบแอมฟี่นะครับกระป๋องทองนะครับซื้อ3แถม1เข้าใจง่ายๆนะครับเป็นโปรโมชั่นเคลียร์สต็อกนะครับ การซื้อ3แถม1เนี่ยแปลว่าสต็อกเหลือไม่เยอะนะครับถ้าเกิดซื้อ2แถม2เนี่ยแปลว่าสต็อกเหลือเยอะนะครับเป็นโปรโมชั่นเคลียร์สต็อกนะครับผมก็ใครที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะครับ ก็ลองกาแฟแอมฟี่ดูไหมนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นนมแดรี่นะครับซื้อ5ฟรี 1
ซื้อห้าฟรีหนึ่งเดลี่รสจืด
5แพ็คฟรี1แพ็คนะครับผม Dairy รสจืดเท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่เข้าใจกันเป็นโปรโมชั่นเคลียร์สต็อกอีกเช่นกันนะครับ ก็คือซื้อสิ่งนั้นแถมสิ่งนั้นนะครับผมใครที่ กินนม dairy ซึ่งเป็นรสจืดอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองในการตักตวงนะครับ เป็นโปรโมชั่นเคลียร์สต็อกของ
ก็ถ้ากินอยู่แล้วให้ซื้อช่วงโปรโมชั่นก็จะคุ้ม
ช่วง ครับ
สุดแล้วค่ะ
ครับผมก็โปรโมชั่นนะครับเป็นไงบ้างกับ PV All Round ของเรานะครับ ก็สามารถเพิ่มคือการเพิ่ม PV เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องขายให้เยอะขึ้นเหมือนเดิมเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการซื้อให้มันตรงโปรโมชั่น เราก็จะจ่ายน้อยลงแล้วก็ได้ PV มากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าการซื้อด้วยเทคนิคที่ดีขึ้น อย่างเช่นการซื้อด้วยการผ่อนตามบัตรต่างๆนะครับผมก็คือนักธุรกิจแอมเวย์แต่ละคนเนี่ยเวลาทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ยถึงยอดขายจะเท่ากัน แต่ว่ารายได้หรือว่าผลประโยชน์ของนักธุรกิจแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่าเทคนิคการซื้อสินค้าของนักธุรกิจแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะซึ่ง แต่ละคนเนี่ยยิ่งมีความใส่ใจยิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถซื้อได้ถูกแล้วก็สามารถสร้างกำไรได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมก็ อย่าพลาดข้อมูลจะดีกว่านะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปจัดโปรโมชั่นที่เราเล็งเอาไว้นะคะให้ทันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวของแถมหมดก่อนนะคะหรือว่าของที่เราเล็งไว้แต่ซื้อไม่ทันนะคะ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าถ้าของแถมนี่ยิ่งแบบโอ้อันไหนที่แบบคนแบบจับตาจ้องมองเยอะๆอยากได้เยอะๆยิ่งต้องหมด
อย่าง เจ้า XS Ignite ไอ้แก้วสีแดงผมว่าไปก่อนแน่
เร็วมาก
เพราะว่าแก้วสีแดงเนี่ยไม่เคยมีในสารระบบของ
ใช่
ตัวแก้วของ XS มาก่อน
คือโปรโมชั่นของแอมเวย์เป็นอะไรที่แบบไปเร็วจริงๆนะคือแบบหมดก็หมดหมดเร็วมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ก็อยากให้ไปดูกันไว้ก่อนนะคะ เราก็รีบมาบอกตั้งแต่ต้นเดือนเนาะกลัวทุกคนจะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ ใช่แล้ว แล้วก็ในอาทิตย์หน้านะครับ เรามากับ Success All Around นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าผมดูอาชีพเดือนนี้แล้วนะครับ ก็คือแบบผู้สำเร็จแบบเข้มข้น
เยอะมาก
มากๆนะฮะแล้วก็แต่ละคนก็มีประวัติที่น่าสนใจนะครับ เราก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราอาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นผมนะครับ หรืออาจจะเป็นเธอนะฮะที่จะมาเหมือนกับเกริ่น
ก็รอติดตาม
เราจะมาเกริ่นคือเราจะไม่ได้แบบเอาประวัติของทั้งหมดมาสปอยนะฮะแต่ว่าเราจะมาเกริ่นให้ฟังว่า ลองไปอ่านดูไหมประวัติของคนนี้ผู้สำเร็จคนนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะไม่สปอยทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมากับ Success All Round นะครับผมสำหรับ อาทิตย์นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมี PV เติบโตนะไปถึงเป้าหมายทุกคนนะครับ แล้วก็
เฮงๆสำหรับปีกระต่ายนะคะ
รับตรุษจีนนะครับ สร้างรายได้
ขอให้น้องกระต่ายใจดีกับทุกๆคนนะคะปีนี้
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย